ไข่ขยะเลย
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่เขามาหับส้ม
โอ้ไข่ขยะเลยนะ
มาเปิด ฟาร์มเห็ดพี่น้องเอ้ย น้อย
ไข่ขยะอยู่
ๆป้าโทสิได้กินบ่จักเนาะบาดนี้
ออกก็บ่ ออกคนหนึ่ง
รอขึ้นเนาะ
คนหนึ่งพ่อเนาะ
โอ้ตัว
ป้
เออแต่ไข่จะเป็นด
มันไข่
า
อก
โอ้ตัวไข่มันไหม
มึงซื้อมาจากก้อน
ป้า
สิบก้อน
สิบก้อน
ลงเงินก้อนเฮ็ด สองก้อนต่อเฟืองก้อนหนึ่ง
อุ้ยออกเด้อพี่น้องนี่
ท้องทง
เห็นบ่
หัวหน้าบ่
ดำๆน่ะ
ยัง
ยังชุ่มอยู่
ประมาณสิบปลายนาทียังโฮด
อืม
โฮดตัดง่ายนี่
อืม
จริงๆมันก็ออกทุกควบคุมดีๆเด้ออุณหภูมิมันหน่อยเด้อ
อุณหภูมิต้องควบควบคุมดีๆบ่
มันก็ได้แต่ว่าอุณหภูมิมันแบบว่ามันชื้นขนาดนั้นว่าเฮา
มึงรู้เคยตัง
บ้านนี่จะได้เจาะนี่
ฮะ
กูผ่านกูผ่านประหยัดเจาะผ่าต่างใช่ไหมแล้วลักษณะ
ที่ได้แต่ว่าเนาะ
อืม
อืม
แล้วก็เจาะ
มันเลยจะได้เจาะ เปิดให้ล่มเข่าหน่อยหนึ่งน้องท้องนั่นก็เจาะเครื่องกลางให้ล่มออก
โดย เออ
บ่สิได้ดอกตัวนี้เจาะได้อยู่
อืม เจาะโลด
อืม <laughs> โอ้ยเพิ่นสิ
จะเอาก้อนเพื่องมาซองก้อนนะพ่อใหญ่อ่อน
ฮะออกอีก
ก็ได้กินเธอหนึ่งได้กินแจ้งเธอหนึ่งแล้วก็แล้วเลยบัดนี้
แน่
โอ
ลงขึ้นเลยชื่อ
้ย
อุณหภูมิกับ
เพื่อน
มาอยู่
อืม
เบอร์สามแสนแปด
ของเจ้าน่ะได้ของเจ้าจะก้อนค่ะ
สิบสอง
อ๋อเฮาสิบก้อนแต่ว่าเฮามาย้ายๆใส่
กูปลูกไว้
ที่เดี๋ยว
กูปลูกกระตาออกขยะอยู่เต็มตา
เออ
แล้วควบคุมอุณหภูมิมาอยู่เพราะว่าเหี่ยวแห้งเบิด
อ
เออ
ตาย
มันบ่มีความชื้นเนาะมันมันเลยบ่เลี้ยงดอก
ืม
อืม
มันบัดนี้
มันก็ไปตังกันเปียก
นี่พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เกลียดนะ
โอ้
อืมไข่ยังขยะอยู่
ร้ายลิ้น อืม
โห
นี่หมอของเสือเฮ็ดอืม
เออ
ผมจะได้กินหรือบ่ที่ลองมึงว่าข้าบอกว่า
ลองเบิ่งลองเบิ่งหั่นแหละพากันเว้า
เอาออกรถยังนะ ได้ขณะควบคุมอุณหภูมิมันอยู่นะ
เด้อ
ตะอิดเนาะ ไม่ตะอิด
บ่ไม่เขาเขาว่าเขาผสมให้แล้วหั้นนะ
<coughs> เขาผสมเสื้อให้เรียบร้อยอันพวกกันในเด้
หรือจังใด
แม่มันก็ออกอยู่แต่ว่าผสมแป้งอันข้าวเหนียว
อาหาร อืม
เออ
เป็นยังเด้บผสมก็ดีคือกัน
อืม
บ่เปลือง
ตัวนี้แห้งดำหูอยู่เนาะ
โอ้
อืม
น้ำหุงก็ให้มันได้กินเด้อ
การควบคุมอุณหภูมิได้มันก็สิใหญ่
ที่
ตัดต้องเจาะ
อืม
อืม
คุณเอาไปเจาะแล้วมันละพอดเกิน
เออ
มันละตายบ่เนาะเหี่ยว
พอเกินมันก็ออกมันตาย
อืม
เขาว่าเก้ามือไปทั้งเปิดเขาว่าเฮ้ย
โอ้ยจะไปหอดพูดมาเลย
ไปอยู่น้ำบัดปูซะ
มามามา อุ้ยอุ้ยดินซุ
เจ๊ะๆ
โอ้ยซุ แดดห้อย โอ้ยหน่อยๆก็ดิ้นเก่งฮะ
ขาผมนี่น้อยซะคอยรับเก็บ
ไม่ได้ออกวันนี้ว่า กูใส่กระตากูบดเสื้อเด่นแล้วมาโห้ยใส่เครื่องน้อยเดียว
อืม
เออ
อันนี้พยา
กินเธอ
เขาว่า
นี่เนาะ
เดียวบ่
เขาว่าอันนี้มันสิออกเคิงแน่เขาว่าใส่อันนี้
ถ้าขางมันเท่ากับใส่เบิดได้
<coughs>
จิ้มไปเบิดจะฟัง
กูเห็นแนวไหนคือแนวนี้เขาก็เอาติดการเบิร์ด
บ่มันห่างกันแนว
บ่แล้วเผื่อมันออกนี่เด้นี่มัน
โอ้ย
<laughs> อาศัยออกแล้วค่ะ
ให้มันติดกันแหละครับเอาก่อนเสื้อลงในนี่นั่นข่างนี่
บ่
มันก็ออก
บ่อันนี้ยัดใส่ทั้งขางมันเลย
มีแต่นิบนิบ
โอ้ย
อยากออกหรือบ่ทั้งขางมันนะ
เขาอยู่ให้มันติดกันเลยเรียงกัน
อืม
เพราะว่ามัน
เขาก็หยาดลง
อืม
ออกดอกมันขึ้นมา
หนีหยาดลงหนีเสื้อมันกันโห้ยโห้ยทั้งเทิง
อืม
อืมยามันแต่มันได้แล้ว
มันได้อันนั้นเลย
แต่ส่วนมากนะเขาบอกโห้ยออกทั้งเทิงนะเขามีแต่โห้ยข้างขาให้มันออกมันออกจริง
อืม
อยากลงไปเห็ดยังอีแหละนั่นโอ้
เออ บ่จับบ่ได้ดูมันคันคายเลย
คนน้อยนี่ มือน่ะจะไป
ให้อากาศมันเข้าก่อน
อืม
ขั้นสิน้อยก็ได้
อืมจักสิบนาทีบ่ จังโฮด
ขี่งัวโห้ยพ่อม
ป้าไว้แล้วก็บ่ได้มาเปิดเลยได้ <laughs> ย้ายเสื้ออะไรกับป้า <laughs> คุ้มไว้อยู่นี่แหละ
ขาหูอยู่บ่
บัดนี้เพราะว่าขาวหู จนเป็นดอกแล้วบ่แห้งแล้ว
อืม เป็นดอกแล้ว
อีกจังมือจะได้เก็บ
สามสิบมื้อ
เนาะ
สามสี่มื้อก็ใหญ่แล้ว
เป็นไข่เนาะ
คันมันมีน้ำมันมีความชื้นหล่อเลี้ยงมันก็ใหญ่ไว
คุณจะเจ๊งเรียบร้อย ใส่กระตา
<laughs>
เครื่องก็แช่ขึ้น
ของมันมีก้อนเฟือง
ซื้ออันนี้
เขาก็ไปซื้อได้ก่อนเฟืองซื้อสอง
เฟืองเก่าเขา
เครื่องเส้นกับบริอัดเลยอันนี้ก็ได้
เครื่องเก่าเสื่อมสิบบลาย
อืม
เขาผัดพัฒนามาตัวใหม่เนาะมันหากลับมา
มีแล้วตัวใหม่เราก็คิดว่าตัวเก่ามันจะสิออกไวอยู่วะ
หืม ตัวใหม่แม่งก็จะออกลาย
อืม
จะออกได้โดน
นั่น
ขาวขยะอยู่
มันอยู่ในความภูมิอุณหภูมิจะได้บ่
เออ
เจ้าผัดข่าวแต่ส่วน
<laughs> เฮ็ดจะ
ก็ลืม
เฮ็ดเจ๋งดิ
เฮ็ดนางฟ้าได้ค่ะ
เห็นตัวหนึ่งเจ๊งตัวหนึ่งบ่
อืม
นางฟ้านางลมได้ค่ะ
เฮ็ดคอนอ่า ถึงอากาศหนาวเนี่ยยังไม่ได้เปิดตั้งแต่วันที่เจ็ด มือวันที่สิบห้าเลย เจ็ดมือแปดมือเลย
อืม
ยังบ่มีวี่แววว่าสิโผล่ออกมา
อ้าว
มันหนาวโพด
<laughs> มันบ่มีความร้อนซ้ำ
อืม
บ่ได้คือว่าสองสามมื้อกับบ่ได้หนาวปานใดเผื่อมะนาวบาง อื้อหือ
ไข่มันสิ
เฮาบ่ เฮาก็คิดว่ามันสิออกอยู่บ่วะบ่แล้วมาเปิดมื้อนี้เป็นไข่เบิดแหละ
อ๋อ
ก็ได้แกล้งเธอหนึ่งก็ยังบ่ดีแล้วว่าซั่น
เออ
<coughs> คันเฮาคุมอุณหภูมิได้ก็ได้ได้กินโดนๆอยู่ดอกได้เก็บหลายเทื่ออยู่ดอก
จะได้กินหรือบ่หรือว่าเอากัน
ไปโหดปวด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 กับเปียกอยู่ได้แบบนี้
อืม
วดเถื่อเดียวแล้วกับแช่บ่คืนหนึ่งบ่เพื่องคืนหนึ่ง
แช่เฟืองคืนหนึ่ง
จะแชร์อยู่ค่ะ จะแชร์เฟืองอยู่ แชร์คือหนึ่งบ่
เฟื่องนำเฟื่องใส่แต่ต้นใส่กระตาก ในกระตากกันออกเป็นจิ้มๆยังว่า
<coughs>
ถ้าคุ้มเอาลูกคุ้มมาได้เพราะว่าแหงตายเบิด
แล้วก็เหี่ยวลงเบิดบ่
เอาปลูกเฮ็ดบดกันกันนี่ได้แชร์เฮ็ดบดจ้ะ
<coughs>
อยู่ในให้เครื่องห้ามออกเลยนี่โอ้ยได้กินเลยนี่นะ
อืม
อ้าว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 
โอ้ย
โอ้ย
หัวเตยมึงดู
<laughs>
โอ้ย
เขาสิพาเพิ่นล่มมันยังหัวเฉย
ไม่ได้ว่าหยอกเขาเพิ่นอีก
อืมได้มาสี่มาใส่อีก
กูไม่อยากไปขี่รถไฟกู
อาบัวมาหดน้ำ
หมายมันอบเกินไปหั่นเด้
อืม
เสือมันสิตายเบิดมันฮ้อน แต่ว่าไข่หนึ่งไข่แบบช่วงนี้มันอันนั้น
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
มันหนาวแน่มันก็เลยบ่ฮ้อนปานใด
มาไปหายาไป
มามา มาพี่มาไปคืออยู่แท้
หาเอ้ยเนยไปเอ้ยเนยไปใส่
เขาไปทางใดบ่เลย เด็กๆก็ได้ไป มันเลยแม่ลูกมา
ผู้ไปหาเป็ดเป็ดเป็ดไปเลยจ้าเป็ดจ้าเป็ดผู้ผู้เป็ดผู้
ไปไปบังเป็ดลูกไป เนยเนยเนยนะจ้ามาเอามาเด้อ
สิบสองก้อนเจ้าน่ะเอาลงเอาลงตะกร้าน่ะจะก้อน
สิบ
สิบก้อนโอ้
อืม
อืม
เนยเนยเนย เนย
เธอสั่งเอาใน เฟซบุ๊ก บ่เนี่ย
อืม
เนยเอ้ย
คือกัน
เนยเอ้ยเอาทำเลยเนย
ถ้าว่าผสมให้เบิดแล้วบ่ต้องผสมหยังหลาย ก็เลยบ่ได้อันนะ
เอาทำหน้าเลยเนยเอ้ย อัน
หมดอีกพี่น้องเอ้ย
เอาน้องเด้อนี่
อันสู้แซ่หน้าไหมบ่เพื่อง
แช่ไว้คืนหนึ่ง
แต่คืนหนึ่งนะ
พากันปั๊มขึ้นจนเงา
ตาม
วัดบีดออกมามือนะ
มันจมบ่
แล้วมันจะออกมามือนะมันมองหลัง
มันมันนักได้
เนาะกับพริกเอา
พลิกด้านมันลง
มันไม่ได้จมนะฮะมันจิ้มไหม
บัวมันบ่ตรงดอก พริกด้านเอา
ยังเจออยู่เว้ย
ตอนแรกมันต้องอันนี้อันนี้
ลูกว่าเป็ดเป็ดนะเป็ด
อืม
ติดไว้อีกได้นี่พี่น้องเอ้ย อีกหามือบ่
ปิดไว้มืออื่นเช้าก็เปิด
เปิด
เปิดทางนี้น้อยหนึ่งให้อากาศ
แล้วก็เปิดทั้งนั้นหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
ก็ไม่เฮาบ่ต้องเจาะก็ได้เฮาก็เปิดแค่ตีนมันให้อากาศเข้าแล้วก็ปล่อยทั้งนั้นออกให้มันไหลหน่อยหนึ่ง
เปิดเนาะว่าจะแนมไก่บ่
อืม
หมายความว่าเจาะขะเจาะเลยนะ
อืม เดี๋ยวพาเจ้า
อืมเบิ่งอันนั้นมันก่อน
ทั้งข้างๆมันได้เด้นี่นะ
ใหญ่แต่ว่าความซื่อมันได้อีกได้อีกความซื่อเปียก
เปิดแอร์บ่ถูก
บ่อัน
เครื่องดูดอากาศ
เปิดเปิดเครื่องดูดอากาศไว้
มาบ่เอาลงไปหน่อยลงไปหน่อยไป ไปหน่อยเอาไก่หน่อยเด้อ
พอ
คุมไว้อีกว่าซะ
ไปหน่อยไก่หน่อยเด้อ เป็ดเป็ดเอ้ยไก่เอ้ย
โอ้ขยะอยู่
อืม
กูคิดว่าสิออกไลฟ์วันนี้แหละ
<laughs> คันมันสิเป็นใหญ่เบิดเนาะคันมันใหญ่เบิดในห้วย คุ้มไว้บ่บัดนี้
ก็ขิงว่ามาผสมลายอยู่นี่
ลายอะไรขี้งัวจะลาย ขี้งัวอะไรดำๆเนี่ยขี้งัวเบ่เลย
สามนาที
เอาไว้อีกสามนาทีว่าซะ
คุมไหวมือเศร้าแล้วเปิด
ปล่อยทางนี้บ่
อืม
พวกนี้มันจะเป็นปล่อยทั้งนั้นแล้วเนาะ เอาพออากาศไหลเวียนเนาะ
เปิดสามนาที ปิดไปคือเก่า
อืม
อืม
ยามมื้อแรกก็เปิดสามนาที
ได้ฮดอยู่บัดนี้หรือบ่ได้ฮด
ปิดไว้อืมบ่ได้โหด
เออ ต้องให้ความชื้นมันต้องมีความชื้นเนาะมันจะสิเลี้ยงดอกมันใหญ่เนาะ ถ้ามันแห้งแล้วมันก็บ่ใหญ่แล้ว
มือสองมือแล้วก็เจาะของกลางยามมัน มันตื้นโทษแล้วนะ มันบ่เป็นมันตื้นนะมันสีห้อนเกินอะไร
อืม
อืม
เสือมันสิตายเนาะ
เขาว่ายามหนาวในแห้งกระดอกดำ
ตัวบวกอากาศน้ำมันจะออกของตัว
อืมอากาศหนาวมันมันบ่ร้อนเกินไปเด้เอาอุณหภูมิพอดีพอดีเลย
มีเจาะวาง
ดอก ดำๆ
ๆอืม ระหว่างกลาง อีกสามนาที
ดูแลยาก <laughs> มาเบิ่งนำกันนะมันสิใหญ่เบิดอยู่บ่
เก้านาที
อืม
จังว่า
ตาคอนรู้ว่าปลูกเอาไปถิ่มเรียบร้อย
พอดี เป็นได้ได
มันบอกอ๋อหมดแล้ว
มันบอกไปแบบนี้จำติ
ปลูกใส่กระตาบได้เรื่องอ่ะ
เออเนื้อ
ตอนแรกก็ว่าสิใช้กระตาก็ได้หั้นแล้วแต่โอ้เอาดอกกระตาบ่เอาเฟืองนี่แหละ
อืมจะไปออกเบิดก็มันก็ทะเลโลแล้วไปใหญ่เบิดเนี่ยนะ
อืม
บัดเวลามันสิบ่เต็ม ก้อนเพื่อนหรือบ่ตะโบสิไปไม่ได้เข้าท่าไอ้ เราต้องคุ้มให้ได้นี่ครับมันดอกมันปานนี้นะ
เออ มันเห็นปานนี้แล้วก็มีกำลังใจแล้วเฮ้ยเนาะ
อืม
ทางนี้ เป็นไง
ตัวไหนใหญ่ๆกูบ่
กูลืมกูบ่มีเวลาเบิ่งมันเรื่องของเรื่อง
มันหลายอย่างโพดเนาะ
อืม
เขาสวนเขาเขาสวน
เฮ็ดอยู่ในสวนพอเฮ็ดอยู่ในเออเฮ็ดอยู่ในห้องพอเฮ็ดอยู่ในห้อง
เป็นนางป่าออกได้
เฮ็ดก่อน
ตอนมัน
ไปปลูกเห็ดคอน
อุ้มบ่ฟังที่หลัง
นะ
ยัง แล้วเปิดออกนั่น ยังบ่ทันหอดติ คือไปเอาบักกล้วยให้เราเนี่ย บักกล้วยให้เราว่าสิไปหาเอาใหายเมื่อวานเดี๋ยวพอลืม
สูก้อนไม้สูกับก้อนไม้ครับมันคือต่างกันเนาะ
ไม่เลย ต่างผู้ขาด
อืม ของเขาลูกซี่ขยาอยู่
เพิ่งเอาค้นฝุ่นใส่ได้จึงเป็นตัวได้ดาว โคตรด้ามก็คือว่า
โฟนอยู่กับหญ้าสิธรรมดา <laughs> แม่สิพาลูกเพิ่นลูกบ่ทั่วควันอยู่
บ่จักให้เต็มขึ้น บ่แม่
บักน้อยๆนี่นะ โวน
โอ้ยบืน กล้วยบ่
ขี้ดื้อบ่
กล้วยแค่หายแล้วตีเสร็จมีทางยางอยู่อ้าวทนหัว
เอ้ยนี่มะกล้วยนี่เพิ่นว่านี่มะกล้วยนี่กินบ่ทันได้อันนี้มันยังดิบ
ดิแข้งลูกดิแข้ง
ยังดิบ
อ่ะทนก็นะเฮ้ยทนหัวคนก็นะเฮ้ยวุ้ยวุ้ยเพียง
อันไถ
ลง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 
ไถ
ลง วื้นใหม่อีกวื้นใหม่อีกลูกว่าเจ็บแขนนะ
ทำมากะ
นี่แต่ล้มเนาะทำเลยค่ะ
ยังลมอยู่
มันก็คุ้มมันอันอุณหภูมิมันน่ามันก็ได้
อืม
อืม
บ่ได้คือผลิตบ่
ไปใส่
กดตาลงมัน
ตัวโหน่ถือเอาเด้อ ถือเอาตะวีชุกมันน่ะ
อืม
พอได้มากิน
โอ้ยทุกอย่างของมีบ่ใส่ให้เรา
มันก็ตึงอยู่กล้วยกะ
หิว
บ้านนะคะทอดอืม
เอาที่กล้วยนะที่
ไป ไป
<laughs> ให้อุ้มแล้วบ่บัดนี้อยู่เทิงๆให้อุ้มอยู่เนาะ
นี่ใส่ใส่
อ่า ตั้งกระด้งอึดๆอยู่ พอดีเนี่ยกล้วยก็ได้นะ ที่เหลือก็ไว้ห่อข้าวต้มไป ให้อุ้มไปเด้อันนั้นก็ ยังยังว่าซั่นยังบ่ทันฮอด
เป็นจังใจ
ต้องเผาไว้แล้ว
ตอนเห็นแล้วมันก็ได้กำลังใจสูง
<laughs>
พอเจอมันตายแค่นั้นแหละ สูง
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง